สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี ในช่องของต้นยูสคาร์ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมที่เสรีไทยครับมีนบุรีกรุงเทพเหมือนเช่นเคยนะครับศูนย์รวมรถมือสองคุณภาพเกรด A ต้นยูสคาร์เสรีไทยมีนบุรี หกสิบสี่ สุดซอยนะครับเรามีรถมากมายหลายคันนะครับให้ท่านเลือกเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะครับอีโคคาร์รถกระบะสี่ประตูตัวแคปหรือว่าตัว เอส ยู วี รวมไปถึงรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งด้วยนะครับมากมายหลายรุ่นหลายแบรนด์เลยทีเดียวนะครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรวมคร่าวๆวันนี้ก่อนนะครับวันนี้เราอยู่ที่เสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีนะครับวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับสต็อกรถแน่นๆเลยที่นี่นะครับ มีทั้งตัว Honda Accord ที่เป็นตัว Gen แปด ด้วยนะครับผมนี่ครับมีมากมายหลายคันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัว Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ก็มีนะครับปี สองพันสิบห้า นะครับ แล้วก็ตัว Toyota Vios ก็มีนะครับนี่ครับมากมายหลายคันเลยทีเดียวมีหลายหน้าหลายแบรนด์แล้วก็เป็นรถคุณภาพคัดเกรด A ทุกคันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องหรือผิดกฎหมายมาอย่างแน่นอนนะครับ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นตัว พี พี วี เจ็ดที่นั่งนะครับรถเก๋งซีดาน Honda Civic มีหมดเลยแล้วก็ตัว Nissan Teana ตัว Sport Series ก็มีนะฮะนี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เมื่อสักครู่นี้ลูกค้าจากจังหวัดชัยนาทก็มาจัดไฟแนนซ์ Isuzu Mu X สีน้ำตาลไปแล้วเรียบร้อยเอาละครับวันนี้ผมมาอัปเดตหนึ่งคันแล้วกันนะครับวันนี้มีเข้ามาใหม่หนึ่งคันเป็นรถสไตล์ พี พี วี เจ็ดที่นั่งนะครับที่น่าสนใจที่จอดอยู่ด้านหลังนั่นคือเจ้า Toyota Fortuner เดี๋ยวไปดูกันว่า Fortuner คันนี้จะเป็นรุ่นไหนอย่างไรนะครับขออัปเดต คันนี้ก่อนละกันนะครับส่วนคันอื่นลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรแอดไลน์เข้ามาสอบถามนะครับสเปคถามรุ่นกันได้เลยแล้วก็รายละเอียดราคาถามเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมเอาพระเอกคันนี้ก่อนละกันนะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย นั่นก็คือเจ้า Toyota Fortuner นะครับเป็นตัว สามจุดศูนย์ วี นะเป็นตัว Limited Edition คือตัวครบรอบ ห้าสิบ ปีโมเดล model year ปี สองพันสิบสอง นะครับรุ่น สามจุดศูนย์ วี Auto ขับสองหรือว่าตัวโฉมหน้าแชมป์นะครับความพิเศษของคันนี้คือได้สีขาวมุกนะครับแล้วก็ภายในนะครับเป็นสีดำนะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับที่ทำขึ้นมาเป็น Limited Edition คือตัวครบรอบ ห้าสิบ ปีของ Toyota นั่นเองนะครับนี่ครับสเกิร์ตรอบคันนะฮะตัวรถไม่ใช่สีขาวธรรมดานะเป็นสีขาวมุกด้วยนะฮะ pearl white แล้วก็ตัวล้อแม็กก็เป็นล้อแม็ก นะครับอัลลอยมีลมลมลมเทาๆนิดหน่อยนะครับสวยๆเลยด้านหน้าของเขาเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับมาพร้อมชุดโคมเบรนโปรเจคเตอร์รุ่นนี้ค่อนข้างหายากนะครับใครตามหารุ่นพิเศษแบบนี้นะครับรุ่น Limited Edition เป็นรถ rare item หายากคันนี้เลขไมล์ใช้งานเดิมๆไปอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าโลราคาเราตั้งขายอยู่ที่ หกแสนเก้ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับจากราคา ล้านกลางๆเลยแหละสำหรับรุ่นนี้นะครับผมเป็นตัว สามจุดศูนย์ วี ขับสอง ออโต้นะครับปี สิบสอง สวยมากเพิ่งเข้ามานะครับวันนี้ก็เลยจับมารีวิวอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถขายดียอดนิยมอันดับหนึ่งนะครับเป็นรถสไตล์ พี พี วี เจ็ดที่นั่งสำหรับครอบครัวราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ใครสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เอาละเรามาดูรายละเอียดรอบคันของคันนี้กันก่อนนะฮะสภาพแรกเข้าเลยเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนี่ครับผม กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะโลโก้โตโยต้าเป็นโครเมียมนะครับหรือที่เราคุ้นเคยกันคือโฉมหน้าแชมป์นั่นเองนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟสปอตไลท์มาครบเลยสเกิร์ตรอบคันตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับสีขาวมุกนะครับฝากระโปรงก็มีตัวระบายอากาศให้ด้วยนะมีจมูกให้ด้วยนี่ครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ออโต้ขับสองเป็นเกียร์ออโต้สี่สปีดนะครับเกียร์ออโต้สี่สปีด นี่ครับ fog lamp ไฟตัดหมอกนะครับมาครบเลยบริเวณตัวไฟตัดหมอกก็จะเป็นตัวคาดสีดำแบบนี้ยาวไปนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับแล้วก็มีชายสเกิร์ตหน้ามาให้เรียบร้อยนะครับสวยงาม นี่ครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์เดิมๆไม่มีกลับกอ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าโลตัวล้อแม็กเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับล้อแม็กของเขาจะเป็นล้อสไตล์ออกสีเงินนะครับสีเงินว่าลมเทานิดนึงนะครับซีรีส์ยางก็ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะได้ยาง Bridgestone นะครับคันนี้ยาง Bridgestone ส่วนชายบันไดข้างก็ standard เดิมๆเลยนะครับ standard เดิมๆเลยเขาจะมีโป่งบริเวณตรงนี้เป็นคิ้วล้อนะครับคิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่ สวยงามนะ เป็นสีขาวมุกทั้งคันเลยนะฮะสีพิเศษ ซึ่งปกติรุ่นนี้นะครับถ้าเป็นตัวธรรมดาจะไม่มีสีขาวมุกก็จะมีเฉพาะตัว ที อาร์ ดี นั่นจะเป็นตัว T สีขาวมุกนะครับแต่คันนี้เป็นตัว limited นะครับเป็นตัวครบรอบ ห้าสิบ ปี ซึ่งทาง Toyota เนี่ยเขาทำมาเป็นรุ่นพิเศษเลยนะครับได้สีขาวมุกแล้วก็ภายในเนี่ยเป็นสีดำนะฮะ นี่ครับชายบันไดข้างเดิมๆนะครับ นี่คือสภาพแรกเข้านะครับยังไม่ได้สปานะครับสภาพแรกเข้าเลยนะฮะกระจกมองข้างก็พับปรับระบบไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยซึ่งตัวกระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะฮะ มือจับเป็นโครเมียมเดิมๆนะครับตัวรีดน้ำฝนต่างๆก็สมบูรณ์นะไม่มีขาดนะครับฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านบนหลังคานะครับเป็นหลังคาเดิมๆเลยนะฮะตัวราว rack หลังคาสีดำแบบยกนะครับมาเป็นคู่เลยเป็นดำด้านฮะตัว rack หลังคา นะครับสวยงามเดิมๆนะครับคันนี้เก็บงานแล้วสวยวิ่งแน่นอนนะครับคันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้สปาอะไรเลย นะฮะก็มาแจ้งข่าวสารข้อมูลให้กับลูกค้าที่เรามองหารุ่นนี้อยู่นะครับ พี พี วี เจ็ดที่นั่งหรือรถครอบครัวอเนกประสงค์นะครับ Toyota Fortuner นะครับ สามจุดศูนย์ วี นะครับรุ่น Limited Edition ตัวครบรอบ ห้าสิบ ปีนี่ฮะด้านหลังก็จะมีโลโก้ตัว ห้าสิบ ปี Anniversary อยู่ด้วยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นตัว สามจุดศูนย์ วี นะครับออโต้ขับสองนะครับเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo Turbo แปรผันนะครับสเกิร์ตรอบคันนะฮะด้านหน้าด้านหลังทำมาให้เรียบร้อยเลย นี่ครับตัวสเกิร์ตเขาก็จะใส่ ตรงนี้มาให้นะฮะเผื่อลูกค้าต้องการแต่งเป็นสไตล์ท่อคู่ ตรงนี้ก็สามารถถอดออกได้นะครับนี่ฮะสเกิร์ตรอบคันมีไฟทับทิมด้านหลังให้ด้วยมีกล้องมองหลังให้นะครับไฟท้ายซ้ายขวาเดิมๆไม่มีแตกไม่มีร้าวคิ้วโครเมียมฟอนต์ตัวหนังสือ Fortuner โครเมียมอยู่ครบเลย นี่ครับโลโก้โครเมียมอยู่ครบนะครับตัวนี้เป็นตัวกล้องมองหลังนะฮะ ตัวครบรอบห้าสิบปีนะครับนี่ฮะ กระจกหลังก็เป็นตัวไล่ฝ้าปกตินะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังอยู่ครบ นะครับไฟเบรกดวงที่สามสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ นี่ครับตัวโลโก้ตัวหนังสือต่างๆอยู่ครบนะไฟท้ายซ้ายขวาเดิมไม่มีแตกนะครับ เดิมๆไม่มีแตกเลยนะครับคันนี้ได้สีขาวมุกสีสวย นะครับ นี่ครับซ้ายขวาเดิมนะครับ ไม่มีแตกนะฮะ นี่ฮะ เดิมๆเลยเดี๋ยวเปิดด้านท้ายดูหน่อยนะเปิดฝาท้ายให้ดูกันหน่อยนะครับ นี่ครับ ฝาท้ายรายละเอียดของตัวฝาท้ายอย่างเช่นตัวน็อตนะครับก็ไม่เคยมีการถอดนะฮะน็อตเดิมๆนะครับไม่มีรอยขัน นะครับน็อตเดิมๆนะฮะเม็ดอาร์คสวยเดิมอยู่ครบไม่มีรอยขันไม่มีรอยประแจนะครับสวยงามเดิมๆเลยคันนี้เน้นโครงสร้างเดิมนะครับนี่ครับ โครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับรายละเอียดด้านในคันนี้ก็มาพร้อมนะฮะคอนโซลตัวเบาะหนังดำ นะครับซึ่งเป็นตัวพิเศษนะครับซึ่งรถปี สองพันสิบสอง ตัวนี้ภายในของเขาจะเป็นเบาะสีครีมโดยปกตินะครับแต่รุ่นนี้ก็ทำมาพิเศษเลยนะฮะ เป็นรุ่นพิเศษนะคือตัวครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับปรับคอนโซลด้านในเป็นสีดำเบาะหนังดำ นี่ครับสวยๆเลยนะครับสามแถวเจ็ดที่นั่งระบบแอร์เป็นแอร์ราวนะเพดานแอร์ราวสามตอนนะครับสวยๆเดิมๆเลย นี่ครับ นี่ฮะ สวยๆนะฮะ เบาะนะครับ ก็สภาพแรกเข้าเดิมๆเลยนะฮะตัวเบาะ นะครับ นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับให้ดูตะเข็บเม็ดอาร์คบริเวณด้านท้ายกันต่อนี่ครับรอยซีลตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมสวยอยู่ครบเลยนะ ไม่มีชนนะครับไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับสติ๊กเกอร์เหรียญบาทยังอยู่เลยนะ นี่ครับสวยงามเดิมๆเลยนะครับ ตัวรถก็โครงสร้างเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักนะครับ นี่ครับให้ดูตะเข็บรอยซีลกันนะครับนี่ฮะ สติ๊กเกอร์เหรียญบาทยังอยู่ซีลเดิมตะเข็บเดิมนะครับซีลเดิมตะเข็บเดิม นะครับน็อตฝาท้ายก็ไม่เคยถูกถอดนะครับกระจกหลัง เดิมแท้โรงงานนะครับผม เดิมแท้โรงงานเลยนะครับแล้วก็ตัวแผงประตูด้านหลังก็เดิมๆนะครับ นะครับตัวแดชบอร์ดก็จะเป็นสีดำนะครับปกติตัวนี้จะเป็นสีเบจนะฮะ ตัวรุ่นพิเศษก็จะเป็นสีดำมาให้เลยนะครับคันนี้อ่าแล้วครับไปดูส่วนอื่นกันต่อเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Limited Edition เข้าใหม่นะครับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี นะฮะตัวครบรอบ ห้าสิบ ปี ได้สีขาวมุกรุ่นหายากเลยนะฮะ อาจจะมองมุมด้านหลังกว้างๆหน่อยนี่ครับสวยงามนะ นี่ครับด้านหลังนะครับ สวยงาม วันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะครับตุลาคมเราอยู่ที่เสรีไทยนะครับ หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพนะครับเข้ามาเสรีไทย หกสิบสี่ สุดซอยจะมีรถมากมายหลายคันจอดกันเรียงรายนะครับ จะเห็นว่ามีป้ายบอกนะฮะต้นยูสคาร์เข้ามาได้เลยนะครับผม นะครับมาดูรถสวยๆกันนะฮะมีมากมายหลายรุ่นหลายแบบเลยนะครับ เอาละครับไปดูคันนี้กันต่อเลยนะครับ นี่ครับ ตัวล้อนะครับก็ล้อเดิมๆนะเดี๋ยวตัวล้อแม็กเราก็จะขัดให้ให้ดูสวย สะอาดใสกว่าเดิมนะครับให้ดูสวยสะอาดใสกว่าเดิม ตัวชายบันไดข้างนะครับไม่มีบิดงอเลยนะฮะเดิมๆสภาพสมบูรณ์ นะครับรถก่อนสปาก่อนเก็บงานนะครับก็แจ้งกันตามตรงนะครับมือจับเป็นโครเมียมเดิมนะครับมือจับโครเมียมเดิมทั้งสี่บาน นะฮะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย นี่ครับ ภาษี นะครับ ต่อให้เรียบร้อยนะครับปีหกหกนะ กระจกมองข้างซ้ายขวาเดิมๆนะครับไฟเลี้ยวไม่มีแตกนะครับเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับล้อทั้งสี่ล้อก็เดิมๆสภาพเดิมๆนะครับ นี่ครับล้อทั้งสี่ล้อสภาพเดิมๆนะ ไฟหน้านะครับซ้ายขวาก็ไม่มีแตกเช่นกันนะฮะเดิมๆสวยใส เดี๋ยวขัดให้เพิ่มเติมให้นะครับส่วนกระจังหน้าเดี๋ยวขัดให้เพิ่มเติมนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับรถเพิ่งเข้ามา รุ่นนี้ค่อนข้างหายากมากๆสำหรับ Toyota Fortuner นะเป็นรุ่น Rare Item ด้วยนะครับผมรถหายากนะครับฝากระโปรงก็มีตัวระบายอากาศนะครับแน่นอนเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ออโต้ขับสองนะครับสีขาวมุก ไปดูด้านในของคันนี้กันต่อเลยว่าด้านในจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่ะมาดูในกันเลยนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจรุ่นอื่นๆก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับผม นี่ครับวันนี้ผมเอาพระเอกของเรามารีวิวก่อนเพราะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็ลูกค้าเนี่ยตามหากันเยอะมากสำหรับ Toyota Fortuner สีขาวมุกนะครับผมโฉมหน้าแชมป์ภายในดำลูกค้า request กันมาเยอะมากวันนี้มีเข้ามาหนึ่งคันก็รีบมารีวิวอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันก่อนนะครับนี่ครับภายในนี่คือสภาพเดิมๆภายในของเขาเลยนะ นี่ครับ สภาพเดิมๆภายในของคันนี้เลยนะครับเบาะหนังเป็นสีดำนะครับก็ได้เบาะปรับไฟฟ้าคนขับมาหนึ่งตัวนี่ครับ เบาะปรับไฟฟ้าตะเข็บเบาะไม่มีแตกนะนี่ครับสภาพเดิมๆเลยนะฮะเดี๋ยวการเดี๋ยวทำการปรับสภาพสปาให้ใหม่พวงมาลัยเป็นระบบ multifunction นะครับผมแอร์แบ็กคู่หน้านะครับแล้วก็ตัว Cruise Control มีให้ นี่ครับมี cruise control ให้ผิวพรรณพวงมาลัยสภาพดีนะครับสมบูรณ์ไม่มีขาดนะครับไม่มีขาดไม่มีถลอกปอกเปิกอะไรนะนี่ขนาดยังไม่ได้สปาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพียงแค่ล้างทำความสะอาดเบื้องต้นเท่านั้นเองเพื่อการรีวิวนี่ครับผมสวยงามมากนะครับ multifunction มาพร้อมตัวก้าน cruise control ตัวล็อกความเร็ว นะครับบริเวณแดชบอร์ดตรงนี้ก็จะเป็นตัว ปรับอุณหภูมิปรับระดับแสงไฟหน้าปัดเรือนไมล์นะครับปรับระดับไฟหน้ามีตัว lumbar ให้ด้วยนะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็ตัวพับกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับนี่ฮะ แผงกระจกนะครับฝั่งคนขับกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับแล้วก็ปรับออโต้หนึ่งบานคือฝั่งคนขับ นี่ครับบุนุ่มมานะครับเป็นหนังนะครับ แล้วก็มีตะเข็บได้นะครับผม scuff plate ต่างๆก็สมบูรณ์นะครับไม่มีแตก นะไม่มีแตกเดิมๆเลยนะครับ แป้นเบรกแป้นคันเร่งก็เดิมๆเช่นกันนะครับนี่ครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งเดิมๆเลยนะครับสวยงาม นะครับ เดี๋ยวสปาภายนอกภายในให้ใหม่นะครับ เพดานสวยนะเพดานสวยไม่มีปากกาเมจิกอะไรขีดเขียนให้เลอะเทอะเปื้อนนะฮะเพดานไม่เป็นขุย นะครับไม่มีด่างไม่มีดวงนะครับก็สภาพเดิมๆเลยเพดาน ตัวเบาะก็สมบูรณ์นะครับคอนโซลนะเป็นสีดำ นะครับเกียร์ออโต้สี่ speed นะครับคันนี้เป็นตัว ดี สาม ปี สองพันสิบสอง หัวเกียร์สวยสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีตัวคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นตัวที่วางแก้วน้ำ นะครับระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับแล้วก็ตัวจอคันนี้นะครับได้จอ จากโรงงานแท้ๆเดิมๆมาเลยนะครับตัวเครื่องเสียงเป็นของ Toyota นะครับคันนี้มีกล้องมองหลัง แล้วก็ตัวบริเวณตกแต่งเพิ่มเติมส่วนตัวแดชบอร์ดตรงนี้ก็จะเป็นสีออกเทาๆเงินๆหน่อย นี่ครับบริเวณตรงนี้นะฮะ จะเป็นสีเทาเงินๆหน่อยมีลวดลายแบบนี้นะฮะเป็น เป็นรุ่นพิเศษที่เขาทำมาให้เลยเป็นเฉพาะตัวรุ่นครบรอบห้าสิบปีจริงๆนะครับแล้วก็มีคิ้วโครเมียมตรงนี้นะครับ นี่ฮะ จอเดิม Toyota นะครับ แท้จากโรงงานนะครับแท้จากโรงงานเลยนะคอนโซลด้านหน้าก็เดิมๆแท้โรงงานเช่นกันแอร์แบ็กทูหน้านะครับคอนโซลไม่มีแตก นะไม่มีซีดไม่มีจางนะครับสวยงามเดิมๆคันนี้เป็นรุ่นพิเศษจริงๆหายาก นะครับส่วนด้านล่างก็จะมี ปุ่มเปิดแอร์หลังนะครับตรงนี้นะครับปุ่มเปิดแอร์หลังนะครับ แล้วก็ตัว Traction Control การลื่นไถลที่จุดบุหรี่ Power Outlet มีให้นะครับครบเลยเนี่ยที่ใส่ของที่วางแก้วน้ำครบเหมือนกันนะ นี่ครับ ไฟส่องสว่างในเก๋งก็ติดครบหมดนะครับที่ใส่แว่นตานะฮะอยู่ครบหมด ที่บังแดดสมบูรณ์นะครับ ที่บังแดดตัวหน้าอีกหน้าหนึ่งจะเป็นพลาสติกอีกหน้าจะเป็นกำมะหยี่นะครับนี่ครับ หน้านี้จะเป็นพลาสติกนะครับส่วนหน้านี้จะเป็นกำมะหยี่นะฮะเดิมๆนะเหมือนกันนะครับ ไฟส่องสว่างในเก๋งก็ติดหมดนะนี่ครับ เพดานสวยนะครับนี่ครับ แผงประตูสะอาดสะอ้านดีนะครับผม นี่ครับคอนโซลเดิมๆเลยสวยนะตรงนี้สวยออกสีเทาๆเงินเงินเรื่อมๆหน่อยนะครับแล้วก็มีลวดลายตะข่าย สังเกตใกล้ๆจะมีลวดลายแล้วก็มีคิ้วโครเมียมนะครับไฟฉุกเฉินมีครบระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับคันนี้แอร์ออโต้นะครับ นี่ฮะเกียร์ออโต้เหมือนกันนะฮะเป็นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้อนะครับเป็นตัว ดี สาม เกียร์ออโต้สี่ speed นะครับ ก็จะมีตัว ดี สาม มีสอง มี L ตัว low ก็ใช้เรื่องของการลงเขาขึ้นเขาลงเขานะช่วยการดึงของตัวรอบเครื่องช้าลงก็ลงเขาได้ปลอดภัยขึ้นค่อยๆลงมานะครับพวงมาลัยก็สวยเนียนนะครับสภาพพื้นผิวดี cruise control มีให้ครบหมดนะฮะมีให้ครบหมด เดี๋ยวเราดูเบาะแถวที่สองกันก่อนก่อนจะไปสตาร์ทรถนะฮะดูหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้วิ่งไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าโล ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับไม่มีกอรถปีสิบสองนะครับวิ่งแสนเจ็ด นะครับผมถือว่าไม่เยอะนะครับเครื่องยนต์ดีเซล นะครับตัวสติ๊กเกอร์ความดันลมยางต่างๆอยู่ครบหมดนะครับนี่ฮะ ตัวน็อตกาบประตูให้ดูน็อตกาบประตูนี่ครับ น็อตกาบประตูนะครับ เดิมๆนะครับไม่มีถอด นะครับไม่มีถลอกไม่เคยมีการขันเปลี่ยนสีหัวน็อตไม่มีนะครับเดิมๆเลยนี่ครับเช่นกัน ทั้งบนและล่างก็เดิมๆเลย นะฮะสติ๊กเกอร์ความดันลมยางก็ต่างอยู่ครบหมดนะครับ มาดูแถวที่สองกันบ้างนะครับนี่ครับเบาะแถวที่สองก็เป็นเบาะหนังเช่นกันนะครับนี่ครับเบาะหนังดำนะครับ มีที่วางแขนให้นะ แต่ตรงนี้ไม่มีที่วางแก้วน้ำนะครับที่วางแก้วน้ำจะอยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับนี่ครับ ตรงนี้เป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ พื้นพรมก็โอเคนะครับเดี๋ยวปรับสภาพสปาให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ มีแผ่นยางรองเท้าให้ด้วยตัวสครับเพจก็เดิมๆไม่มีแตกนะฮะ ไม่มีแตกนะครับเบาะก็สภาพเดิมๆนะฮะตะเข็บเดิม ยังสวยยังใช้งานได้อยู่นะครับ สมบูรณ์นะครับแผงประตูก็สมบูรณ์สวยๆเลย นะครับอขออนุญาตขึ้นไปด้านบนหน่อย นะครับมุมมองจากด้านหลังนะครับมาคอนโซลด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนี่ครับ นี่ครับพวงมาลัยนะครับ สภาพผิวพรรณดีนะครับผม เครื่องเสียง นะครับ แอร์ออโต้เกียร์ออโต้คอนโซลเกียร์สวยๆ นะครับผม คอนโซลสวยนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับคอนโซลสวยเดิมๆเลยรุ่นนี้หายากมากๆนะครับสำหรับโฉมปีสิบสองและเป็นรุ่น Limited Edition ด้วยนะตัวครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับได้สีขาวมุก ได้ภายในดำนะครับผมราคาหกเก้าเก้านะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ใครสนใจรีบคว้าไว้เลยนะครับมีแค่คันเดียวแล้วก็ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆสำหรับโฉมนี้หายากนะครับบอกเลยว่าหายากมากนะครับ ตัว Limited นะครับผมเป็นตัว Limited ตัวครบรอบห้าสิบปีนะครับตัวครบรอบห้าสิบปี หายากจริงนะครับใครสนใจก็ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้หรือว่า add ไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมข้อมูลกันได้เลยครับที่ ไลน์ แอด มีแอดนำหน้านะครับตามด้วย หกสองห้า วาย แอล ยู แอล อี นะครับผม at sign นะครับ หกสองห้า วาย แอล ยู แอล อี นะครับ เดี๋ยวลองไปสตาร์ทรถนะครับดูหน้าปัดเรือนไมล์กันหน่อย สำหรับคันนี้นะครับเครื่องดีเซลออโต้ขับสองนะครับเป็น สามพัน ดีเซลออโต้ขับสองนะครับ รุ่น limited เลยนะฮะตัวครบรอบห้าสิบปีนะครับตัวครบรอบห้าสิบปีได้สีขาวมุกด้วย นี่ครับ เลขไมล์ก็ใช้งานเดิมๆไปอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าโลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกับกอ นะครับรถปีสิบสองนะครับรถปีสองพันสิบสองก็เฉลี่ยต่อปีก็คือประมาณ สิบปีนะครับโดยประมาณคร่าวๆ เก้าถึงสิบ ปีนะเฉลี่ยต่อปีก็ใช้งานไม่เยอะนะครับวิ่งตอนนี้วิ่งไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โล นะครับผม นี่ฮะ ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนกับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้ค่อนข้างหายากนะครับแล้วคุณลูกค้าได้ภายในดำด้วยนะและได้รถสีขาวมุกด้วยนะครับหายากสำหรับรุ่นนี้ หลังคาก็เดิมๆให้ดูหลังคากันอีกรอบหนึ่งนี่ฮะหลังคาเดิมๆนี่ครับตัวราวแหลกหลังคาก็เป็นดำด้านนะครับสวยงามนี่ครับเดิมๆเลย นี่ครับตัวร่องหลังคาต่างๆนะฮะก็อยู่ครบเลยนะครับร่องหลังคา อยู่ครบเลยสมบูรณ์นี่ครับ โครงสร้างเดิมๆ มีมากมายหลายคันให้เลือกนะครับผมเข้ามาเลือกได้เลย ตอนนี้ที่จุดที่เราสต็อกไว้ตอนนี้อยู่ประมาณเกือบเกือบห้าสิบคัน โดยประมาณแล้วก็มีอีกสองสาขานะฮะร่วมสองร้อยกว่าคัน นะครับโดยเฉพาะรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอย่างเช่นคันนี้มาไวไปไวมากนะครับตอนนี้สิ้นปีแบบนี้ลูกค้าหารถครอบครัวกันเยอะมากของเราเน้นรถคุณภาพเกรด A นะครับเกรด A คืออะไรหนึ่งประวัติดีไม่แท้ไม่กอนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องผิดกฎหมายแน่นอนและก็มีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ที่มาที่ไปของรถเราตรวจสอบทุกคันนะครับเช็คศูนย์ด้วยนะครับทุกคันก่อนซื้อเข้าทุกคันนะครับผมเช็คทุกคันเลย นะฮะนี่ครับสวยๆเลย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจติดต่อผมมาได้เลยหรือโทรเข้ามาสายตรงได้ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หกครับตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วน้ำ สามารถดึงขึ้นมาได้นะฮะตัวนี้นะฮะ ช่องแอร์ก็แอร์เย็นนะฮะแอร์เย็นเลยคันนี้ นะครับ เลขไมล์ก็เดิมๆนะ ไม่มีไม่มีปรับไม่มีกอเลขไมล์เดิมๆเลย นี่ครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ สามารถปรับระดับแสงไฟหน้าปัดเรือนไมล์ได้บริเวณตรงนี้นะนี่ครับ สามารถลดแสงได้นะครับเวลาขับขี่ยามค่ำคืนนี่ฮะสามารถปรับแสงลดแสงได้ถ้าแสงไฟมันแยงตาเกินไปก็สามารถปรับได้ลดได้นะครับ นี่ฮะ ดูเครื่องเสียง นะครับ ตรงนี้ เอ เอส ดี card เราถอดออกไปนะครับผม เอ เอส ดี card ถอดออกนะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้นะครับว่าก่อนส่งมอบนะครับ ตัวเกียร์ก็จะมี shift lock ด้วยนะ ตรงนี้เวลาจอดแปะข้าง หรือไปจอดขวางใครเขาก็สามารถกด shift lock ปลดมาที่เกียร์ N ปลดเบรกมือเพื่อให้ทำการเข็นได้นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ คอนโซลสวย ได้จอ Toyota นะครับ จากศูนย์เลยนะครับ จอเดิมๆเลยนะฮะ จอเดิมๆจากศูนย์เลยนะครับคันนี้ นี่ครับ ระบบเกียร์ถอยก็โอเคเลยนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยก็สวยสมบูรณ์นะครับ มีโหมดต่างๆนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์ได้ เลือก Channel วิทยุ เอฟ เอ็ม เพิ่ม volume ลด volume นะครับ ก็ปรับ display นะมี cruise control นะครับ สวย คอนโซลสวย คอนโซลสวยเลยนะครับคันนี้ ใครสนใจรีบนะครับคันนี้นะครับ รถมาไวติดจองไวแน่นอน การันตีว่าคันนี้นะครับ รถโครงสร้างเดิมๆ อีกคันหนึ่งที่น่าสนใจ เดี๋ยวไปเปิดห้องเครื่องดูคันนี้กันสำหรับ Toyota Fortuner นะฮะตัวครบรอบ ห้าสิบ ปีนะฮะเป็นรถ rare item หายากนะครับ limited edition อีกหนึ่งคันนะครับในราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัว สามจุดศูนย์ วี ขับสอง ออโต้ สองพันสิบสอง ตัวครบรอบ ห้าสิบ ปี สีขาวมุกภายในดำนะครับ รุ่นหายากเลย นะครับ รุ่นหายากเลยคันนี้ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก หรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด นะครับ มี at sign นะครับ มี at นำหน้าตามด้วย หก สอง ห้า Y L U L E รายละเอียดลิงก์ไลน์แล้วก็ช่องทางการติดต่อผมทิ้งไว้ให้ท้ายสคริปต์เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณลูกค้าสามารถเลื่อนลงไป แล้วก็ไปดูช่องทางการติดต่อได้ไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ ลิงก์ไลน์กดเข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยง่ายๆนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก โทรมาได้เลย เดี๋ยวไปเปิดห้องเครื่องดูรายละเอียดของตัวโครงสร้างห้องเครื่องคันนี้กันหน่อยครับผมตามมาเลยครับ เอาละครับ เปิดห้องเครื่องมาเรียบร้อยไปดูรายละเอียดของโครงสร้างห้องเครื่องรถสภาพแรกเข้ากันนะครับ เจ้า Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สามพัน วี เอ็น Turbo นะครับ เครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี ขับเคลื่อน สอง ล้อออโต้นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า นี่ครับ สภาพห้องเครื่องให้ดูบริเวณตัวรายละเอียดโครงสร้างกันก่อนนะฮะ เดิมๆเลยนะครับ นี่ขนาดเครื่องยนต์เดิมๆยังไม่ได้สปานะ นี่ยังสวยๆขนาดนี้เลยนะฮะ ตัวปั๊มเบรกต่างๆ หม้อพักเบรกนะครับ เอ บี เอส ต่างๆ อยู่ครบหมดเลย นี่แหละฮะ เอ บี เอส นะครับ กรองอากาศ รายละเอียดตัวคานนะครับ คานหน้านี่ครับ เดิมๆเลยนะครับ โค้ดต่างๆนะครับ ตัวโค้ด ตัวเลขคมชัดเลยเม็ดอาร์คสวยเดิมอยู่ครบเห็นไหมฮะ นี่ครับตัวโค้ดตัวเลขต่างๆอยู่ชัดดูชัดหมดเลยนะครับคมชัดชัดเจน นะครับสติกเกอร์เหรียญบาทก็ยังอยู่เลยนี่ครับตัวโค้ดตัวเลขต่างๆชัดเจนคันหน้าเดิมเดิม นะครับคันหน้าเดิมๆเลยนี่ครับสติกเกอร์อยู่ครบ นะครับตัว R ตัว L ซ้ายขวาอยู่ครบเลยนะครับแก้มนะครับนี่ครับ แก้มหัวน็อตฝากระโปรงนะฮะ เดิมๆนะครับ สภาพห้องเครื่องนะครับเดิมๆใสๆเลยนะครับ นี่ครับ mark สี คิว ซี ต่างๆอยู่ครบหมดแบตเตอรี่นะครับตัว ฟิวส์ต่างๆนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวกระโปรงฝากระโปรงนะฮะแผ่นกันความร้อนตัวซับความร้อนยังอยู่ครบเลย นี่ครับ นี่ครับตัวซับความร้อนตัวปั๊มโตโยต้า นะครับโลโก้ปั๊มรอยนูนต่างๆอยู่ครบ หัวน็อตนะครับแก้มซ้ายแก้มขวา เดิมๆนี่ฮะคันนี้ต้องบอกเลยว่าน่าใช้เป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับ Toyota Fortuner ได้รถสวยๆเดิมๆ Limited Edition นะครับไปดูแผ่นเพจกันนี่ฮะ ตัวแผ่นเพจก็สภาพเดิมๆนะครับผมนี่ครับโมเดลปี สองพันสิบสอง นะครับ April ปี สิบสอง นะครับ นี่ครับ ตัวรหัสเครื่องยนต์ก็เป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่ง เค ดี นะครับเป็นตัว เค ดี รุ่นหนึ่งนะครับ หนึ่ง เค ดี เอฟ ที วี นะครับผมคันนี้เป็นเกียร์ออโต้สี่ สปีด รหัสเครื่องยนต์ก็ หนึ่ง เค ดี เอฟ ที วี นะครับ นี่ครับปีผลิตก็ April นะครับ สองพันสิบสอง สติ๊กเกอร์มอกต่างอยู่ครบคานเดิมนะครับสวยเลยคันนี้เหมาะกับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวอยากได้สีขาวหน้าแชมป์ภายในดำ นะครับผมคันนี้เป็นรุ่นพิเศษตอบโจทย์กับลูกค้านะครับสวยลงตัวมากนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับผมภายในดำ รถสภาพเดิมๆพร้อมใช้งานเลยในราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาด่วนนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ ฝาก Toyota Fortuner คันนี้เข้าเข้าใหม่วันนี้ไว้ด้วยนะครับผมนี่ครับรถเพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะครับ ตัว Limited Edition นะครับตัวครบรอบ ห้าสิบ ปีค่อนข้างหายากด้วยนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับเป็นสีขาวมุกนี่ฮะ โครงสร้างเดิมๆรอบคันนะครับ อ่า เดี๋ยววนให้ดูด้านหลังกันอีกรอบหนึ่งก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนอัปเดตรับชมก่อนใครนะครับเรายังมีรุ่นอื่นๆอีกมากมายหลายรุ่นที่ท่านเลือก นะครับถ้าอยากได้ Toyota Fortuner ตัวครบรอบ ห้าสิบ ปีคันนี้ไปไว้ใช้งาน รีบโอนจองกันด่วนเลยนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับรถมาไวติดจองไวครับ เราเน้นรถคุณภาพเกรด A นะครับเกรด A ทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ นะครับไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อนะครับมีเล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับผมมั่นใจในเรื่องของสินค้าและบริการได้เลย นะครับก่อนส่งมอบเราเก็บงานสปาให้เรียบร้อย ทุกคันนะครับผมเอาละครับ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Toyota Fortuner เข้าใหม่ พระเอกของเราในวันนี้นะครับ รุ่น สามจุดศูนย์ วี ตัวครบรอบ ห้าสิบ ปี สีขาวมุกภายในดำ เลขไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โล รถปี สิบสอง นะครับ ในราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จากราคาล้านกว่า เหลือ หกเก้าเก้า นะครับ ฝากไว้ด้วย ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก ครับ ย้ำนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ ต้นเพชรยนต์ยินดีต้นยุทธคายินดีให้บริการนะครับผม วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับผมฝากร้านไว้ด้วยนะครับผมต้นยูสคาร์ศูนย์รวมรถมือสองคุณภาพเกรด A อยู่ที่เสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพนะครับ มีรถมากมายหลายคันให้เลือกเลยนะครับ เรามีสต็อกรถมากกว่า สองร้อย คัน นี่คือเป็นบางส่วนที่จอดอยู่ที่สาขานี้นะครับ มีมากมายหลายคันให้เลือกเลย แล้วก็เป็นรถคัดเกรด A ทุกคันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกับเครื่องผิดกฎหมายมาอย่างแน่นอนนะครับ ผมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ ผมฝากคันนี้และคันอื่นๆไว้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจ Toyota Fortuner คันนี้รีบโทรเข้ามานะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน สวัสดีครับ